สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวไก่เดือยทองที่กลับมาคึกผยอง สำหรับในฤดูกาลนี้ครับผลงานของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ต้องบอกว่า top form แล้วก็สุดยอดมากๆในเกมลีกนะครับผมถึงแม้ว่าในช่วงปิดซีซั่นไปเนี่ยโอ้โหจะมีการหากุนซือเยอะแยะมากมายแล้วก็เจออีกหนึ่งปัญหาใหญ่นั่นคือแฮร์รี่เคนครับมีข่าวงองแงว่าต้องการย้ายทีมไม่ต้องการอยู่กับสเปอร์ต่อไปต้องการย้ายไปยังแมนเชสเตอร์ซิตี้แห่งถิ่นเอติฮัดสเตเดียมแต่ท้ายที่สุดครับเรื่องราวนี้มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจนแฮร์รี่เคนนั้นก็ต้องกลับลำและก็อยู่กับสเปอร์ต่อไปนะครับผมโดยการออกสตาร์ทยอดเยี่ยมแบบนี้ครับของสเปอร์เนี่ยทำให้นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับที่ออกสตาร์ท3เกมแรกของลีกโดยที่ชนะรวดแล้วก็ไม่เสียเลยแม้แต่ประตูเดียวโดยตอนนี้ครับสเปอร์เนี่ยเหลือนักเตะอายุมากกว่า30ปีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับในทีมนั่นคือกัปตันอูโกยอริสผู้รักษาประตูแชมป์โลกชาวฝรั่งเศสนะครับถือว่าเป็นการจัดการ squad ที่ดีมากๆก็มีการปล่อยนักเตะที่อายุเยอะแล้วก็ไม่ได้ใช้ออกไปจากทีมและก็เหลือคนที่มีประสบการณ์สูงและก็เป็นผู้นำทีมอย่างอูโกยอริสคนนี้นะครับจากตอนแรกครับที่หลายคนเนี่ยตั้งคำถามเหมือนกันนะครับว่าสเปอร์ทีมนี้จะโอเคไหมที่เอานูโน่เอสปริโตซานโตมาคุมทัพเพราะมีแฟนบอลส่วนใหญ่ที่ตั้งคำถามและก็ข้อสงสัยในฝีมือของนูโน่ซึ่งจริงๆแล้วครับนูโน่เนี่ยไม่ใช่ผู้จัดการทีมที่สเปอร์มองเป็น list แรกนะครับผมในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพราะตอนแรกเนี่ยมีการคุยกับอันโตนิโอคอนเต้ไปไปมามาคอนเต้ก็ไม่มาไปหาดานิเอลฟอนเซกาก็ไม่เอาครับเหมือนจะมาคุมแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นอดีตกุนซือของหมาป่าโรม่าเหมือนจะมาคุมแล้วสุดท้ายก็ไม่เอาไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับ แล้วก็เป็นหน้าของกัตตูโซ่นะครับกุนซือพันดุนะครับสุดท้ายกัตตูโซ่ก็ไม่เอาอีกไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับจนท้ายที่สุดเนี่ยหวยมาออกที่นูโน่เอสปริโตซานโตซึ่งจริงๆแล้วครับนูโน่คนนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวเต็งตอนที่โชเซ่มูรินโญ่นั้นโดนปลดออกไปเมื่อปลายซีซั่นก่อนแต่เนื่องจากว่ามันเป็นช่วงท้ายครับทางด้านของแดเนียลเลวี่เนี่ยจึงให้ไรอันเมซ่านั้นมาคุมทัพก่อนรวมไปถึงทางด้านของนูโน่เนี่ยก็ไม่อยากหักกับวูฟนะครับที่ไม่ใช่โอ้โหจะหมดฤดูกาลแล้วทิ้งกันกลางทางแบบนี้ท้ายที่สุดครับ ไปไปมาๆครับนูโน่จากตอนแรกเนี่ยที่เต็งค่อยๆหายไปเข้ากลีบเมฆจนกระทั่งเหล่ากุนซือจากเกาโชเซอาครับที่นั่งของฟาบิโอปาราติชีครับผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยได้หามาแต่ท้ายที่สุดครับ3คนก่อนหน้านี้ไม่มีใครมาเลยครับท้ายที่สุดเนี่ยหวยก็เลยมาออกที่นูโน่เอสปริโตซานโตในที่สุดนะครับเพราะว่าทางด้านของนูโน่เนี่ยปฏิเสธในการคุมทัพแล้วก็ขึ้นใน IG หลายของสโมสรวูฟเลยนะครับว่านูโน่นั้นประกาศอำลาทีมอย่างแน่นอนแล้วและสุดท้ายครับนูโน่ครับก็มาทำงานร่วมกับปาราติชีได้เป็นอย่างดีมีการเสริมทัพเข้ามาอย่างยอดเยี่ยมครับในตลาดนี้ปาราติชี ตอนอยู่กับยูเวนตุสเนี่ยโหถือว่าทำผลงานได้อย่างโดดเด่น ถึงแม้ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยจะมีการดึงนักเตะแบบงงๆเข้ามาเยอะ แต่ในอดีตเนี่ยก็มีการดึงนักเตะที่สร้างชื่อเข้ามาเป็นระดับโลกมาแล้วเยอะแยะมากมายครับโดยที่ยูเว่นั้นแทบจะไม่เสียเงินถือถ้าเสียก็เสียน้อยมากจริงๆครับ อย่างรายของอาร์ตูโรวิดาลครับในช่วงของปี 2007 ถึง 2011 เนี่ยวิดาลทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนทีมดังในบุนเดสลีกาเยอรมัน แต่ว่าพอมันถึงฤดูกาล 2011 ครับเขาคนนี้เนี่ยมีส่วนที่ทำให้ทีมจบฤดูกาลด้วยการเป็นรองแชมป์บุนเดสลีกาจากการทำไปถึง 11 แอสซิสต์และก็มียอดแอสซิสต์เนี่ยเท่ากับมาริโอเกอร์เซ่โทมัสมูลเลอร์และก็ฟรองก์ริเบอรี่ตอนนั้นครับมีข่าวหนักมากกับบาเยิร์นมิวนิกแต่สุดท้ายครับปาราติชีคนนี้ครับใช้วาทศิลป์ในการเกลี้ยกล่อมครับและก็โน้มน้าวจิตใจวีดอลมาได้อยู่กับยูเวนตุสเป็นแค่ 10.5 ล้านยูโรเท่านั้น และวีดอลคนนี้ครับก็เป็นฟันเฟืองสำคัญที่ทำให้ยูเวนตุสนั้นประสบความสำเร็จอย่างมากครับพาทีมคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาได้ 4 สมัยโคปาอิตาเลียได้ 1 สมัย และก็อิตาเลียนซูเปอร์คัพได้ 2 สมัย และยูเวนตุสนั้นก็ขายเขากลับไปที่บาเยิร์นมิวนิก 40 ล้านยูโร เรียกได้ว่าโอ้โหกำไรเห็นครับปาราติชีคนนี้เป็นคนที่หัวธุรกิจ และก็ทำเรื่องของฟุตบอลได้ดีมากๆครับรวมไปถึงในรายของอันเดรียปิโลนะครับถึงแม้ว่าอยู่กับเอซีมิลานเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2001 และสุดท้ายครับก็ย้ายออกจากเอซีมิลานเมื่อปี 2011 หลายคนเนี่ยก็มองว่าโอ้โหอายุเยอะแล้ว 32 ปีแล้วมิลานครับก็เลยยอมปล่อยเขาให้กับยูเวนตุสแบบฟรีๆครับตอนนั้นเนี่ยหลายคนคิดว่าโอ้ปิโลน่าจะหมดจริงๆแหละไม่นานมิลานคงไม่ปล่อย แต่ท้ายที่สุดครับปิโลคนนี้เนี่ยโหมาเป็นแกนกลางสำคัญของยูเวนตุสแล้วก็พาทีมคว้าแชมป์เกาโชเซอาได้อย่างยอดเยี่ยมเรียกได้ว่าโหแชมป์เกาโชในยุคนั้น มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะครับผมทีนี้ครับมาดูกันนะครับว่านูโน่ประสานอะไรกับปาราติชีในตลาดรอบนี้นะครับตลาดซื้อขายของสเปอร์รอบนี้ถือว่าคึกคักและก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะครับขาเข้านะครับด้านของกอรินี่ครับยืมตัวมา 1 ปี แล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดที่ 13.5 ล้านปอนด์นี่คือในทวารฝีมือดีมาจากแอตแลนตาแบนคิวครับนี่ก็เป็นปีกจอมพริ้วมาจากเซบียาครับ 21.25 ล้านปอนด์แล้วก็บวกลาเมล่าไปให้กับเซบียานะครับคริสเตียนโรเมโรครับแนวรับ เบอร์ 1ของเกาโชเซอาครับก็ได้รับรางวัลนักเตะกองหลังยอดเยี่ยมของเกาโชในฤดูกาลล่าสุดไปนะครับยืมตัวมา 1 ปี แล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดที่ 42.5 ล้านปอนด์บวก add-on อีก 4.25 ล้านปอนด์ปาเป้ซาครับซื้อมา 14.6 ล้านปอนด์ครับจากเมสนะครับผมแล้วก็มี add-on แล้วก็ส่งกลับไปให้เมสนั้นใช้งานไปก่อน 1 ฤดูกาลรวมไปถึงเอเมซงโรยัลนะครับนี่ก็เป็นนักเตะจากบาร์เซโลนาครับดึงมา 21.25 ล้านปอนด์บวก add-on อีก 4.25 ล้านปอนด์แล้วก็รวมนะครับผมซื้อมาไม่รวม add-on ทั้งหมดนะครับ 113.1 ล้านปอนด์ในกรณีถ้าซื้อขาดโรเมโรกับกอรินี่อีกเนี่ยก็จะมีการเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผมส่วนขาออกครับถือว่าจัดการได้ดีครับฮวนฟอยนะครับผมขายขาดให้กับบิลเลอัลไป 13.5 ล้านปอนด์โทบี้อันเดเบลครับปล่อยไปที่ลีกของซาอุ 4.25 ล้านปอนด์เอริกลามิล่าครับส่วนหนึ่งในสัญญาของไบอันคิวโจฮาร์ตปล่อยไป 1 ล้านปอนด์มูซาซิสโก้3 ล้านปอนด์แนนี่ลอสหมดสัญญาเปาโลกาซานิก้าหมดสัญญาแซสโอริเย่ ตกลงยกเลิกสัญญาร่วมกันที่เหลือกัน 1 ปี ก็ถือว่าเป็นการจากกันด้วยดีคาเมรอน คาร์เตอร์วิกเกอร์นะครับผมก็ปล่อยยืมตัวไปอัลฟี่ไวแมนก็ปล่อยยืมตัวไปครับเรียกได้ว่าขาออกขายได้ 21.75 ล้านปอนด์นะครับผมเน็ตๆนะครับสเปอร์เนี่ยใช้เงินไปทั้งหมดครับตลาดนี้ 91.35 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับผมจากตอนแรกเนี่ยคนบอกว่าโอ้ยเลวี่ขี้งกไม่ยอมซื้อให้ดอกนูโน่มาคุมไปก็เท่านั้นแต่สุดท้ายครับซื้อตัวนักเตะมาเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเป็นเพราะว่าทางด้านของนูโน่แล้วก็ปาราดิชีนั้นมีแผนงานที่ชัดเจนเลวี่ก็เลยยอมลงทุนนะครับและผลงานในช่วงของ pre-season ของสเปอร์ก็ถือว่าทำได้ดีครับไม่แพ้ใครเลยครับเริ่มจากเกมแรกครับบุกไปเสมอกับเลตันออเรียนได้ 1-1 ในเลตันสเตเดียมครับเกมที่2เนี่ยก็บุกไปชนะโคเชสเตอร์ครับได้ถึงโคเชสสเตเดียม 3-0 นะครับผมแล้วก็บุกไปชนะมิลตันคีนส์ดอนได้ 3-1 ที่มิลตันคีนสเตเดียมนะครับผมรวมไปถึงในเกมการกุศลนะครับในการเจอกับเชลซีเนี่ยก็บุกไปที่สแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วก็เสมอกันไป 2-2 เจอกับอาร์เซนอลนะครับในบ้านของตัวเองเนี่ยก็เอาชนะไปได้ 1-0 เรียกได้ว่ามีความมั่นใจเป็นอย่างมากก่อนเปิดฤดูกาลถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวของแฮร์รี่เคนนั้นแต่นักเตะก็ยังเล่นกันอย่างเต็มที่ไม่ได้สนใจอะไรมากมายถามว่ารักเคนไหมก็ต้องการให้เคนอยู่ครับแต่ในเมื่อเคนยังไม่มีอนาคตที่แน่นอนเขาก็เล่นไปเต็มที่ไม่มีเคนเขาก็เล่นกันต่อไปครับเปิดซีซั่นมาครับสเปอร์เนี่ยผลงานในลีกดีมากๆสุด masterpiece เลยนะครับผม3เกมแรกสุดๆครับดีใจแบบน่าดีใจสุดๆเลยนะฮะเกมแรกเนี่ยหักปากกาเซนนังโป๊ะเลยนะครับเอาชนะแมนซิตี้ไป 1-0 เกมที่2ชนะวูฟ 1-0 และเกมที่3เอาชนะวัตฟอร์ดไป 1-0 ยิงน้อยก็จริงครับ3เกมยิงไป3ประตูแต่เป็น9แต้มเต็มเพียงแค่ทีมเดียวและพวกเขาเนี่ยเสียเพียง0ประตูเท่านั้นเรียกได้ว่าไม่เสียให้ใครเลยนะฮะแล้วก็ในการเล่นที่ผ่านมาครับ3เกมแรกเนี่ยนูโน่มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งจากยุคของเมสันและก็มูรินโญ่ไปเยอะครับเล่นแผน 4-2-3-1 นะครับดาวินซอนเนี่ยคู่กับเอริกไดเออร์นะครับแล้วก็เป็นทางด้านของจาเฟรดทากันก้านั้นได้รับโอกาสการเล่นแบ็คขวาถึงแม้ว่าเกมรุกจะไม่เด่นแต่เกมรับนั้นแน่นครับและรวมไปถึงแดนกลางครับเปียร์เอมิลฮอยเบกนั้นคู่กับโอลิเวอร์สคิปนะครับผมที่กลับมาจากการยืมตัวจากนอริชและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับสคิปเนี่ยเป็นตัวหลักของสเปอร์ยืนคู่กับฮอยแบกได้ดีมากๆครับแล้วก็แนวรุกเนี่ยก็มีซอนอัลลี่เบิร์กไวและก็มูล่าเกมที่2ครับมีการปรับเปลี่ยนครับในการเจอกับวูฟเนี่ยเล่นเป็น 4-3-3 ครับแนวรับก็เหมือนเดิมครับเป็นทากันก้าแบ็กขวาซันเชสเอริกไดเออร์แล้วก็ซ้ายเป็นเลกิลอนครับแต่ว่าแดนกลางเนี่ยสคิปเช่นเคยครับแล้วก็มีฮอยแบกเดลี่อัลลี่เบิร์กไวซอนเทนมินแล้วก็มูล่าใน3แนวรุกตรงนั้นนะครับแล้วก็เกมล่าสุดครับที่ชนะทางด้านของวัตฟอร์ดมา 1-0 เนี่ยก็เล่น 4-3-3 เช่นเคยครับกองหลังก็ใช้เป็นซานเชสคู่กับไดเออร์เหมือนเดิมและคาคันก้าก็เป็นแบ็คขวาครับส่วนแดนกลางก็เป็นสคิปฮอยแบกแล้วก็แอลลี่แต่ว่าที่เปลี่ยนมาก็มีแฮร์รี่เคนกลับมาลงตัวจริงแล้วก็มีซอนเฮมินแล้วก็เบิร์กไวนะครับนี่แผนที่ยืดหยุ่นอาจจะไม่สนุกสุดมันบุกแบบเร้าใจแต่มีเกมที่รัดกุมแล้วก็เก็บ3แต้มได้อย่างแน่ๆนะครับส่วนในเกมยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผมหน้าของสเปอร์เนี่ยอยู่ในกลุ่ม G ครับร่วมกับแลนส์จากฝรั่งเศสวิเทสอัลเนมจากเนเธอร์แลนด์แล้วก็ NS มูราจากสโลวีเนียครับก็ต้องมารอดูว่าผลงานในคอนเฟอเรนซ์นั้นจะเป็นอย่างไร จากนี้ต้องมารอดูนะครับผมว่าท็อตแนมฮอสเปอร์นั้นจะเป็นอย่างไรผลงานจะดีมากน้อยขนาดไหน เพราะพวกเขาครับต่อจากนี้เนี่ยจะมี 5 เกมใหญ่ที่รออยู่เหมือนกันนะครับ จะเป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ในการบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซที่เซลเฮิร์สพาร์คจากนั้นมาครับก็ไปเยือนทางด้านของแลนส์ในเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านเจอกับเชลซีแล้วก็มาเยือนวูฟแฮมตันในเกมคาราบาวครับแล้วก็ไปเยือนอาร์เซนอลในเกมพรีเมียร์ลีกที่เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเกมที่สานสถานการณ์สำหรับสเปอร์พอสมควรนะครับที่เห็นยังไงกับสเปอร์ทีมนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมนี่ก็เป็นเรื่องราวของไก่เดือยทองที่กลับมาคึกผยองเรื่องเด็ดเจ็ดยับกับชนะของ Hattrick Hero วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ